หากคุณยังไม่มี Account กับ Flash สามารถสแกน QR Code นี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่เปิด Account ให้กับคุณ และพร้อมสอนแบบตัวต่อตัวได้แล้ววันนี้ สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Flash Printer เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรื่องของการ Import ไฟล์ที่หลายๆ คนบอกว่าทำยังไงถ้าเรามีไฟล์ Excel อยู่แล้ว หรือข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วทำยังไงให้มันรวดเร็วนะครับ อันดับแรกให้ลูกค้าทุกคนนะครับเข้ามาที่ Import ครับ หลังจากนั้นเรายังไม่มีไฟล์ template ใช่ไหมครับ เราต้องไปดาวน์โหลด template กันมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับกรุณาดาวน์โหลดแบบฟอร์มคลิกเลยครับ หลังจากนั้นมันจะให้เราเซฟแล้วกดเซฟตามปกติเลยครับ หลังนั้นเราก็ไปเปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ที่เราเซฟมา อ๋อ เอาใหม่อีกทีแล้วกันนะ เมื่อกี้ไปเซฟอะไรสักที่หนึ่งเนาะ เปลี่ยนครับ แล้วก็เลือกเดสก์ท็อปของเรานะครับ เซฟได้เลยครับ เซฟไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหากันนะครับว่าไว้ตรงไหน ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะครับ ไฟล์ของเราจะเป็นเช่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่อง 11 สีแดงเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดกันยังไงนะครับ เราไม่ต้องสนใจลบออกไปเลยครับ delete เลยครับ หลังจากนั้นเรามาใส่เลยครับ เรื่องของชื่อผู้รับ เดี๋ยวเรามาใส่นะครับ นายอะไรครับ นายทดสอบครับ นายทดสอบนะครับ นายทดสอบมีเท่าไหร่ มีทัก 19 รายการแล้วกันนะครับ ที่อยู่ที่ไหน เราอาจจะใส่เป็นบ้านที่จำลองมาก่อนเลยครับ ของเราทดสอบนะครับ เป็นดินแดงดินแดงแล้วกันนะครับ แดงแดงกรุงเทพนะครับ ใส่เบอร์โทรได้เลยครับ ใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ19 รายการของเรานะครับ เอ๊ะรหัสไปรษณีย์ดินแดงคืออะไรนะจำไม่ได้ต้องมา search นะครับ จำไม่ได้นะครับ ดินแดง รหัสไปรษณีย์อะไรเอ่ย10400นะครับ เรามาใส่รหัสไปรษณีย์ของเราเลยครับ10400ครับ ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วของเรามียอด COD ไหมถ้ามีนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ สมมติว่าตัวนี้มียอด COD อยู่ที่19,999 บาทนะครับ ก็คลิกมาเลยนะครับ มาค่อยไล่มันไล่ไปเลยนะครับ น้ำหนักตัวนี้เท่าไหร่น้ำหนัก2กิโลนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ หรือคนไหนอยากจะใส่เรื่องของขนาดก็ใส่ได้นะครับ แต่ของเราไม่ใส่นะครับ ต้องการคุ้มครองวัสดุตีกลับไหมไม่เอาอะครับเนาะช่องสีเหลืองช่องนี้ครับจำเป็นต้องกรอกนะครับ ประเภทสินค้าของเราคืออะไรครับ คือ standard ครับเลือก standard ได้เลย วิธีการชำระเงินเลือกนะครับ เป็นแบบชำระเงินโดยผู้ส่งนะครับทางล่างคือชำระเงินโดยผู้รับนะครับ เราชำระเงินเองนะครับ ก็เลือกของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากดบันทึกเลยครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จเราสามารถ Import ได้เลยครับ แต่ถ้าบางคนต้องการว่าเวลาแพ็คสินค้าจะไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรมาใส่ เรามาใส่ตรง remark ได้เลยครับ อาจจะเป็นเคสมือถือนะครับ สมมตินะครับ เป็นเคสมือถือ เคสมือถือนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ remark ไว้นะครับ กดบันทึกได้เลยครับ หลังจากบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่โปรแกรม Flash Printer เข้ามาที่ Import ครับ คลิกอัปโหลดไฟล์ที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยครับ หาชื่อไฟล์ที่เรา Import เข้าไปได้เลยครับ เมื่อกี้ไฟล์ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้นะครับ ขอโทษที 558 นะครับ ลงท้ายด้วย 58 558 ปุ๊บ หลังจากนั้นรอระบบนะครับ มัน